ลุกแล้วอ่ะออกออออมาหนีิออกพี่ไก่เลยมาพี่ไว้ออกออกพี่ไกลยันแก้วแต่ยันแก้วเนี่ยได้้ายเติบเนาะพอไหมพี่น้องเนาะก็ถือว่าแป้นไปล้ายเติบนี่ครับจับดีดีจับดีดีเฮ้ยค่อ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 ยเออได้อยู่ว่าจะพาพอพ่อพ่อพออะไรตี้นี่ เอาเล้วมากินอะไรล้วเขาใช้กินไหมบอบบี้โอเคขึ้นเลยว่ะบ้อเอ้าวเนาะเปิดภาพมาบันี้กะทางบ๊อบบี้กะอยู่ถีเพื่อนน้องสายฟ้าน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะเนาะกลับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีวัตสุภูสุขคนเนาะ ออกไปดีแม่ดูยังเห็ดวียกบ่เยังมือนี่ยข้อร้างด้สั่งางวิ่งแล้วยังบ่มาบ่ดหอนท้ายบ่เ็วเละผักผ่อนบ่เดี๋ยวเอาหอนซอยก่นได้เดี๋ยวมาหอนได้นบ่เดี๋ยวจเอาเห็ดซอยเด้อเดี๋ยวมาบึงข้าวขก่อน พอได้แล uh, no. ้วถือว่าแล้วเบิด์ตเลยเนาะพี T ่น้องเนาะละเอียดเลยบบดนี้เรียบร้อยเนาะจะมุ้งเรามาพอสั่งมาไม่อนี้บอเลยหมื่นโดยมาสบายมาไม่อนี้บอโดยสบอยเรามาโอ้โดยโดยข่าวเงินดูข่าวเงินโดยเงินยังน่ะมีเงินมาเอี๋ยมีเงินมาโดย มาบอกด้วยวิธีห่อนนี่ห่อนเรวได้นี่สห่อนซอยไว้ห่อ,อ,หอนซ้ายซอยเมสามันกอน่อพี่น้อยใส่ล้อยน่ะบะร้อมึงด้วยนะ,ะเผาบเคยเห็ดนะ เอเอไปไหนปะโอ้ได้อยู่ได้อยูุไปลองหอนเออบาบีสิรอเบิ่งเนน่อ,อพี่น้องเนาะรองบ่นก่อนเสฟ้าเส,ฟ,าส,ฟ,าสฟ้าป้าพี่ไว้ลองบ่นดูนะเป็นบ่อเจ้าลองมึงดูลองบ่นดูเป็นบ่ออ้าบ่เป็นบันไดวะสบายดีก่อนไหมทำไห้ สบายดีไหมสบายดีปากไปยังคือแดงเ่ยกินน้ำแดงกินน้ำแดงอ้ะไอไปใส่อีกแล้วไปคือเก่าไอคือเก่าอีกเลยมาคอยห่อนกับเจ้ามาสองคนก็ได้มาเึ๊บตั้งไว้นี่แหละโอ้ยบดีเด็ดครับบดีเด็ดงไปไหนไปซเนาะไปเลยครับมาจับจับคนละส่วนมามาใส่ฝามา ดิันคือนื้เห็งนี้ไอหมู่ไหนี่นขอนอาหอยูนี่ด้วยูระวังด้วยมีบล็อกนะบล็อกเก่าได้ดุจับดีดีจับดีดีค่อยค่อยค่อย่อยเออแต่อว่าจะพาพอพอพพออีนี่น่ง่่ัแล้วมาินเลยเีพอใช่กินนี่พอพี่เอาาพี่เอา เขานิวางหน่หนกวเห็ดใส่แหงดเขาบอกแมวหนวเห็ดนี่เน่ที่ใส่เซกินแล้วเขาจะผาเออจะเจ้าก็ได้ไอหอนไอเป็ดกนอนเองเออ ต้องได้ right. ห่อเนาะพี่เนาะเนาะตวสิเียบเนาะแม่เนาะ้อปา่าพ่อเนี่ยอุ้ยห่อนอยโบมาเลมกด ทั้งวสด้มาะเาะม่วงประสางมาม่มองเต่งหน่อยกาเพยไอ้ขึ้นนี่บ่เลยรองนง้นเจ้ากับสภาพผ้าบ่ พุดีบริณนร์สบคืนเอ้ก้ามางเว้นหน่บอ่ะอะไรก็ไปอีกหัวก็ปาดีอ่ะบ้านหัวไหนจีหอนบ้าน 啪啪啪啪！坐坐坐坐好吧，准备。这边没几根。 先将我打开，后先将一开。 ไล่เราอ่ะเดยนคายสายัวจะาจะไหวไหมไหวเปียกเพราะว่าเปียกเปียกแล้วมันไปออกนะ ต้องปะใอ้มันแหงบอ่ะมีแหงก่นเลยโ้ตีนักโไอ้แะน้อยก่อนตะลุมก่อนตะลุมมาบอ่ะยแงนี่่ไปยุฟีจะไจะไใหอน่ย เรื่องเอาเก็บเอาป้ายให้มันเห็นก่อนป่ะป่ะแล้วเอาไปหาเก็บที่ข่ยก่อนเนาะอะไมืดเงอนก่อนเนาะป่ะไาให้มันเห็นก่อนยช่วยเพยาะวมันเปียกมันหอนเนี่ยหอนอะไรเลยหอนแล้วมันอันนั้นกระสอบเขาได้ปะเห็นกระสอบพอป้าใส่เฮ้ยเด้อกระชับแอร์อาชีพอาว่าบอรบอร์สเอเมเพิ่นป่ะเธอเอากระสอบนี่หล่ออนไมืดเงอนก่อนเก็บเขียกไปทำไม นี่เก็บเลยนี่เท้านี้กับนี่เก็บเอาหน่เก็บเอาไว้แบ่งไหนนะบอให้ไปทางไหนนะโอ้ขึ้นพลานบ่โอ้ไปกับไพ่นะไปกับเบลลี่เอานิ้วมันจะไปบอโดยสบายดีไเลาว่าหมไปโอ้โดยโดยอยู่บนหมู่สายฟ้าเนาะ โยโยโยเดินทางปลอดไฟให้โดยโยโชคดีให้เดินทางปลอดไฟเด้อปะเดี๋ยวสิพาสีพาเก็บมานี่เก็บนี่นี่นี่น้ำไมไว้น้ำปิดไว้ฮะเออปิดไรเหรอกอนี่ มาพ yeah, ่อยังบอท่านมีเหยื่อไล่ป right. ันไดมือนี่กัเนาะไปใส้ผ้าไว้เก็บเขาเนี่ยโอ้ไฟหมอกิแล้วอ่ะกิ้งนเป็นหลังบอ่ะเจ้าเวิมค่เนี่ยคิวรบอยง่เนาะมีบอกคอยไงผมมีแม่อยู่น้่าแหละ เ้าเคยต้องเงียดหัดเอาบ่บ่บ้าบ่บ้าใส่ใส่เอาใส่เกือไว้บ่ได้บ่ได้เก็บน้ำนี่เจ็บเลยเก็บเป็ะปูนี่โอ้เจ้าเหยียบ่ได้เลยยิ่งอันตรายเลยเก็บเอานี่เก็บเอาหนิใส่ฟ้าบ่มักใส่เกือบใส่ปลาเขาเกี่ยวซิกไม่ต้องปลดเกือบมันหน่ะนี่ใส่ปลา

เรามาจึงเห็ดดีก็ได้มันร้ายคนเลยนะพักผอนเมื่อยเด้คนเดียวเนาะฝ่อยพี่น้อยโดยโดยโดยเอ้าโอ้สุดหล่อฮยังบ่เมื่อเนาะสบายดีเด้อสุดหล่อเด้อป่อมาหล่อให้ตัดผมใหม่ว่าจะ่านะสี่เลยป่อถือขักกะลินี่นะจะไปขึ้นไปนะพระเจ้าจะไปเนาะอยู่เป็นหมู่แซฟไฟร์เลย เสื้อผ้าแมนไปปะกันจังหน่อยจักกระเมื่อแหละป้าแมนจั่อยบาว์ี้ก็ไปเวียกท่ออีกเนาะบารี้เวียกในมือเนี่ช่างเป็นสองคนโดยอบอุ่นเนาะอยู่เป็นหมู่นั่นแหละปพาคอยพาเสื้อผ้าเก็บกิ่งเหงาด้วยพาพาพาไลายเพื่อเลยเสื้อผ้าไปกินเลยเก็บไว้ดีๆไว้ทำไว้เท่นะโอ้มันหกหกเดินเท่าเองนี่แหละ เกบเอานี <muitas> <arias> ่เกบเอาเนเอซั่นแล้ววะเก็บเอาอนามัยเอาเฮือนเฮาเองงามกะห่างงามเฮาเองนั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นมาเห็นโอ้เฮือนสะอาสะอาแท้วะงเจ้าก็ย่งแหละมาเห็นพว่าโอ้มีตกอส้าอยู่เฮือนดเฮือนก็พ่อแม่พ่อแม่ใจดีเฮ็ดให้เบิดแล้วเป็นลังแหละอนามัยเอาแเากอ่ะ เอาเอาจะสอบหนึ่ง่มื่นนี่เดี๋ยวเดี <Aur. c ười> ๋ยวเอาน้ำเบาหนิ้วไปซอยๆกันเนาะคอยเนาะทางชิมเอาเกือซอยได้ซามซอยนี่แหละเนาะอ่ะคอยคอยบอกคอยคอยซ้อนเนาะนี่แหละเลือก็บเอาเดี๋ยวเสื้อผ้านี่เออไป กูพูดเท้หนาอีกนะนี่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 เสื้อผ้านี่รอรอเพื่อนอีกก็ได้นะน,นี่ปไปรอแถวเพื่อนอดิเทาา่านี้วะเท่านี้แล้วจึงเก็บจุดไปเดียวกันได้อยู่นอกนอกอยู่นี่มิจะรอ,เ,อ,รระอเท้านนะี้นี่บารายเป็นนาดอกแถอะนะเท้าไป อ้กบยอยูอแล้วพอ่น่อยไ,ไปทางใดก่อนอ้เจ้าคือเกา่าคือเกา่เกาเอไปนีอยู่ทังน่ะขึ้นป่าสูส้ห้ำสูเกเอาแรงงามกเขาเองเฮือนเอาเด้อ,อ,ดอห้ำเด้อไอ้ช่ไม่ก็ะสอยแล้นี่กระเนเลยเดียสเสี้านี่นี่ตั้งหนาหนละ่ะ ำลังว่าสี่หอนทรายเห็นมันแล้วี้ยวลงไปในน้องเนาะแต่ว่าทรายเพื่อนท้าก็มาส่งเศร้านี่แหละทรายยังเปียกก็เลยว่าท้ากมาส่งเมื่อกี้ได้ท้ากมาส่งกี่นี่มันโดนเป็นอะไรเนี่ยเราเาไปซื้อขนมแล้วเาไปมาคามเลยล่โอ้ไปซื้อขนมกับไพรน่ะเปล่านิวโอ้เป่านิวพาไปซื้อขนมว้าดูขากลีนี่ล่านิวใจดีเนาเบ่านิวเนาะพาเจ้าไปเลี้ยงขนมอีกว่า เ,เ,เจ้าเราเลี้ยงขนมเลยเจ้าก็ต้องตั้งใจเห็ดเวียกนะครับเด้ดอเอาอาโดยาาจาต้องเห็ดเวียกตั้งใจเห็ดเวียกคุ้มไอ้บดี้วังยังดอกพอเดี๋ยวเจ้าเป็นคนหู้คว่ำใหญ่มาก็ดีใจแล้วเสียฝ่ายเด้อดูมันเอาเองนั่นแหละกุ้มตนเองเพิ่งตนเองเขาว่ะเอามาแนวนี้เลยเด้อแล้วเก็บเอาไว้หรือไม่ เก็บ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 ซอยกันซอยกันไอ้กระซอยเก็บเก็บเอานี่อะไรเรื่องกาตูนกอจังวะอะไรนี่นี่นี่แซฟฟ์เก็บเอาไว้เก็บเก็บเก็บแล้วเอาไปจูดอ่าอ้าวเอาอีกนี่นี่แถวนี้เออให้มันเป็นแป้นเลย มืออื่นเอาแบบเบาลี่มาเบาลี่โอ้เพื่อนเซฟ้า,าคือสะอาดแท้วะแล้วก็ย่องเจ้าเาลยเซฟ้ามาเนี่ยนี่นี่น,น,น,นี่ตอนห,ห,น,ห,หน้าเพื่อน,น,อนข้างล้างเพื่อนเรานี่บ่อนี้แห่งบ่อนเขาเจ้ากินเข่าซ้ำเขาต้องเห็ดให้สะอาดเลยนี่เก็บมาเลยไว้เก็บเก็บเอาเก็บเอาเก็บเลยน้อยๆใหญ่ๆเอาเบิดนะ ไอแบบเป็นแป้นเลยเสียฟ้าคอยเจ็บไปลองเยเดี๋ยวสีเบิร์องดงหอกเนาะเป็นเศษเนาะเลยเพื่อนนะบอาวี่ว่าซื้อพลอยมาอยู่พลอยการตาลลืมพลอยไป่อย กระเยน้ำเบานีวดิเี้ยวกรเพยตตัวตั้งนะขีดดูนะขีดได้บ่ขีดได้ลองขีดผมดูลองจูผมดูใหม่ดีป่ป้ามึงเลยลองมึงดูเออได้ลเติบได้นี่นะ โอ้โหควม่มเหมนีเว้ยอนานมัยเฮือนกับเป็นเนาะทาบลูกเอาหุบเครื่องมาใส่ครับเบิ้งเดี๋ยวไอสอยไหมนะเอาเครื่องมาใส่เลย ไปเลยมาพี่ไว้เอากใกล้กลยันแก้วแต,ต่ยันแก้วเนาะไต้ลายเติบเนาะพอไหมพี่น้องเนาะกระทู้ว่าแป้นไปลายเติบนี่กันเรนนะ่ะเก็บมาใส่ไว้นะคงยากนะ <S <S เออเก็บมาเก็บมาเอาแบบเป็นแป้นเลยมึง ย้ยกายยานเออป่ะออกไปตัยางไปเบนเครื่องเจ้าแป๊บหนึ่งป่ะมีจะปะให้ไฟเป็นเหตุนาทีเขาเผื่นเน็งเนาะเราเลาะเบิ่งก่อนพอยพี่น้องเลยเลาะเบิ่งเลาะเลาะเบิ่งทั้งนอกก่อนให้สายฟ้าสายฟ้ารีวิวเพื่อนให้พลอยพี่น้องเบิ่งหน่อยไว้ไม่พี่ไว้แล้วนะเพื่อนเจ้าเนาะเขาสร้างมาหนิกระที่ว่าเกี่ยมโบพี่น้องเย เย่ำบุ๊กเง<า>ี้ยวบ่ฮะดิสายแค่ก็มาส่งจริงบ,บ่าว์บี้แบบสีห่อนสายเนาะพ,พี่น้องเนาะแต่ว่ายังเปียกยังปเปียกเลยนี่บอยแล้วมันห่อนบ่ได้นี่มันยังเปีกเยกแห้งแบบสีซอยเม่สร้างเล่าแหละง,ง่ามใา่ผ้าเอ้เพื่อนใส่ผ้านี่ค่อนข้างว่างามเด้อพี่น้องเด้อทรงหูบห่างนี่ได้เลย เขาโบกท่าซีงามๆนี่โอ้่อวว่าเป็นเพื่อนงามๆลังหนึ่งเลยได้เสียแสฟ,ฟ้าาฟฟ้าดีใจเบื่อเส้้าเด้อเพื่อนสีแล้วเลยต่อไปเจ้าก็ะมีแต่หกักสาเอาเลยทำไปหกักสาเอาเด้อเห็นเรนได้เพื่อนเฮามันงามซีสะอาดเพิ่นสัางไว้ให้สำนีแล้วเฮากะมีแต่ หนา้นาที่หน้าที่เฮามีแต่หักซาสื่อน่าเสฟะโอเคบอนั่งดื่มน้ำนอกเป็นน้อยนิงก่อนพอยนอนทางเบาพี่ก่ะนักกรรมาขายย่างมืม้อนี้กันชิได้ก็ไปเนี่ยเนาะเพราะว่ามีเวียดเพื่อนเนี่ยนะเจะหน่อยให้กันได้ครับเด้อมืนให้มาห้าใหม่ ชือว่าอีกน้อยหนึ่งเนาะก,ก็ะเ้าแล้วพ่อแม่พี่น,น้อยเคื่อนสายฟ้าดีใ,ใจบุเรีอนสิแล้วเลยตบก็ดีใจนะมเด้อนั่เด้อไม่ได้หักซาวอ่แหละเป็นอะไรสิรแล้วตอนแรกเจ้าหน่อยเลยอาบน้ำเด้อพ่อไ,ไอ,อ้บุรีอยู่ไอ้บุรีอยู่จนคำพ่อเบิลลี้ก็สิกับแล้วเจ้าหน่อยเจ้าหน่อยอาบน้ำเด้อบอหาจนอยู่คำเด้อมั่เด้ออาบน้ำพ่แม่ไอ้บุรีอยู่เลยบัอาบได้เขาจะบอจะต้องเยียน เกอาหน้ำเองวันนี้เบลพี่กับอาบให้พ่อะไอพี่น้องเลยอาบสักเครื่องให้น้ำนี่อาบไปยก็อาบคิวใจปะหมื่นนามาหาใหม่เด้วยดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะที่ว่ามีคุณใหญ่ใจดีเพิ่นเห็ดไห้กับเขาขอบใจเล็กน้อยนะขอให้คุณเห็ดเกลือเป็นแบบเกือเล้วนี่เบิดไลายเลย บ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิด์ลายแห้งพ่อเครื่องเจ้าหนี้กับแพงแพงแห้งเครื่องนั่นนี่เพื่อได้สมิโอเบิดเงินลายเตะก็ขอบบุญขอบคุณน้ำผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะพ่อแม่อะไรที่ว่าเห็ดให้น้องเพิ่นเนาะนะขอบคุณขอบขอบคุณขอบคุณคนได้เสียภาพไว้ให้ภาพว่าออกมามาด้วยขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่ใจดี ทุกคนลูกแซ่ผ้า,าต้องขอขอบใจหลายๆเด้อโดยอ่ะขอให้พ่อแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญเหตุยงังทำยังก็ขอให้เจริญรลำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อพันเท่าร้อยเท่าเนาะเอาโดยไ่พี่น้องเลยทางบอบบี้ก็สะได้ขอจบคลิปไว้สำนีนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สิได้เดินทางกลับ,บ่อนนพราะว่ายังมีเวียดกับเพื่อนอยู่ป่วยพี่น้องเลยไปไสิกลับได้ไๆอาบน้ำด้อดลืม,มาอาบน้ำด้อยเบอร์แอนด์นซีด้วยละไดเลยโดยคือแบบบุญทวีบอกเอาไดงให้กับมาหรือกับไปเนาะมือขึ้นนี่กับพี่น้องเป็นบ่ะแจ๊คสิวานี่ได้บุญทวีนี่เหมือยว้าวเลยป่วยพีย่น้องแต่พี่ไดื้นใส่ต่อเทพื้นใสยต่อป่ะ ไม่ได mm ้ก hmm. ูแหละคอยบอกคอยซ้อนเนาะนี mm ่แหละเนาะคอยพี yeah. yeah. mm ่น้องเนาะถ้าเบิ่งน้ำกันทางทีมงานทางเขาแบบทางซุ้มง่ายๆนี่แหละก็บอกเต็มทีแล้วเนาะทีมงานทุกคนก็บอกแล้วแต่ว่าก็บอกฟังกันยังไปคือเก่าเนาะกะยากระป๋าเพิ่นไปเห็นเราได้ได้เนาะมีได้ถ่าพกูแหละใหญ่อีกน้อยคิดได้พูแหละเจ้าใหญ่มากจะสิบบุบใบดีเจ้าฮะ กูไปร er ีดีเฮ <It> ้หาเบิ่งนกำกันพวยพี่น้องเลยให้สิยหาเบิ่งเด้อป่ะพวยพี่น้องเลยบ่าวลายยายห่างเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่าวบี้กับเสีได้ขอจบไปเพียงจุดนี้เด้อพวยพี่น้องเด้อยังฮอลเจอกันคลิปหนาเด้อเอ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อแม่พี่นงค์เข้มเจ็บยังได้ข้มไผ่ยังมีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าสมปวามุ่งมั่นปรารถนาเด้อเอ้าสบายดีสบายดี